เมื่อภรรยาถูกไฟคลอกด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์และต้องนอนเป็นผักติดเตียงโดยทำได้เพียงแค่หายใจทิ้งไปวันๆและด้วยความที่ผัวไม่อยากลำบากดูแลเธอในช่วงบั้นปลายชีวิตรวมไปถึงรังเกียจใบหน้าที่เสียโฉมจึงขอให้หมอถอดเครื่องช่วยหายใจโดยหวังให้เธอไปสู่สุคติโดยหารู้ไหมว่าทุกครั้งที่หัวใจหยุดเต้นเธอจะอยู่ในรูปลักษณ์ของดวงวิญญาณที่จะตามหลอกหลอนเขาไปชั่วชีวิตวันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนัง Right to Die หนึ่งในซีรีส์สุดหลอนของ Master of Horror เตรียมใจไว้ให้ดีแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ วันนี้ลุงเท็ดมีโปรดีๆมาแนะนำคอหนังนั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน NFTheater ในราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือนจากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาทมีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่องคอหนังไม่ควรพลาดโดยเฉพาะซีรีส์ไทยและเกาหลีรายการทีวีโชว์สารคดีอนิเมะสุดมันก็มีให้รับชมครบทุกแนวรองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบรับชมได้ตลอดเวลาโดยประวัติการดูไม่หายมีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งานยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีสัญญาผูกมัดและพิเศษสำหรับคนที่บอกก็มาจากช่องลุงเทลุ้นรับเงิน ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือนหากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา NFTheater นะครับ เปิดเรื่องมาที่คลิปแอดดิสันและแอบบี้ผู้เป็นภรรยากำลังเดินทางกลับบ้านในยามวิกาลขณะทั้งคู่กำลังมีปากเสียงกันเรื่องปัญหาส่วนตัวคลิปที่เผลอละสายตาจากถนนเพียงแค่เสี้ยววินาทีรถก็ดันเกิดอุบัติเหตุชนต้นไม้จนพลิกคว่ำถุงลมนิรภัยช่วยชีวิตคลิปเอาไว้แต่กลับกันแอบบี้กระเด็นออกไปนอกรถเนื่องจากไม่ได้รัดเข็มขัดประกอบกับน้ำมันได้รั่วไหลชโลมตัวเธอหญิงสาวจึงขอให้คลิปรีบโทรแจ้งกู้ภัยทันทีแต่แล้วยังไม่ทันได้กดโทรออกไฟก็ลุกขึ้นมาเผาร่างของเธอทั้งเป็นโดยที่ผู้เป็นสามีไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้เลยดังนั้นร่างของแอบบี้จึงถูกย่างสดไม่ต่างอะไรกับเนื้อหมูที่อยู่บนเตาถ่าน จากนั้นคลิปและแอบบี้ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและทันทีที่ชายหนุ่มได้สติหมอโรลลิงก็แจ้งว่าตอนนี้คุณปลอดภัยแล้วแต่ภรรยาของคุณอยู่ในอาการโคม่าเนื่องจากแผลไฟไหม้ที่รุนแรงเมื่อคลิปเดินไปดูก็พบว่าแอบบี้ถูกพันผ้าไปทั้งตัวโดยช่องที่เห็นเนื้อเล็ดลอดออกมาแสดงให้เห็นถึงผิวหนังที่ผุพองไม่เหลือชิ้นดีหมอบอกว่าเธอจะได้รับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วนที่สุดซึ่งไม่รับประกันว่ามันจะสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แม้ว่าเธอจะรอดตายอย่างปาฏิหาริย์แต่ผลกระทบจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจะทำให้เธอไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกต่อไป ขณะทั้งคู่แยกตัวออกมาคุยข้างนอกหมอโรลลิงก็ได้แจ้งเพิ่มเติมว่าการที่จะยื้อชีวิตเธอได้นั้นจำเป็นที่จะต้องปลูกถ่ายผิวหนังทั่วร่างกายซึ่งมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากรวมไปถึงต้องมีผู้บริจาคผิวหนังให้กับเธอด้วยเท่านั้นพวกเราจึงจะดำเนินการผ่าตัดได้แต่ท้ายที่สุดแอบบี้จะไม่สามารถกลับมาพูดได้ดังเดิมและคุณจะต้องดูแลเธอในสภาพนี้ไปจวบลมหายใจสุดท้ายคลิปรู้สึกเศร้าที่แอบบี้ต้องประสบกับเรื่องเลวร้ายเช่นนี้ก่อนบอกหมอว่าเธอคงไม่อยากกลับมามีชีวิตในสภาพแบบนั้นหรอกแอบบี้ที่ทั้งสวยและเก่งกลับต้องกลายเป็นหญิงเสียโฉมนับจากนี้เธอคงทำใจไม่ได้และไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปแน่ๆแม้ว่าคลิปจะพูดไปในๆว่าอยากให้หมอช่วยทำให้เธอจากไปอย่างสงบแต่มันกลับเป็นการตัดสินใจที่ไม่ได้ถามความเห็นของเจ้าตัวแม้แต่น้อยซึ่งคนที่จะตัดสินว่าอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปหรือไม่ก็ต้องเป็นตัวของแอบบี้เองอย่างไรก็ตามหมอโรลลิงบอกว่าตนได้ช่วยเหลือเธอให้ถึงที่สุดเพื่อมอบชีวิตใหม่ให้กับเธออีกครั้งแต่เธอก็เสนอทางเลือกเผื่อไว้ให้กับคลิปว่าหากคุณไม่อยากให้เธอต้องทุกข์ทรมานกับสภาพที่เป็นอยู่และต้องการให้ทางเราถอดเครื่องช่วยหายใจก็ให้ปรึกษาทนายเพื่อหารือข้อกฎหมายเขาจึงโทรตามไอราซึ่งเป็นเพื่อนทนายความเพื่อขอฟังความเห็นก่อนเล่าความจริงให้ฟังคร่าวๆว่าก่อนหน้านี้เขานอกใจแอบบี้ไปมีสัมพันธ์สวาทกับทรีตผู้ช่วยทันตแพทย์ในที่ทำงานและแอบบี้ก็ดันมาเห็นคลิปหลุดในโทรศัพท์จึงทำให้พวกเราทะเลาะกันไอร่าบอกว่านั่นไม่สำคัญหรอกเก็บให้เงียบไว้เท่าไหร่ยิ่งดีแต่ที่สำคัญคือนายคงไม่อยากมีภาระติดตัวไปชั่วชีวิตใช่ไหมล่ะงั้นเราก็ใช้เหตุผลตรงที่แอบบี้เป็นผู้หญิงที่ทั้งสวยและฉลาดก็แล้วกันในเมื่อเธอคลั่งไคล้เกี่ยวกับการดูแลให้รูปร่างหน้าตาตัวเองดีอยู่เสมอรวมไปถึงทุ่มเทให้กับการทำงานที่ตัวเองรักดังนั้นเมื่อเธอประสบอุบัติเหตุและสูญเสียสองสิ่งนี้ไปนั่นเท่ากับว่าเธอไม่มีเหตุผลอะไรที่จะอยู่ต่อดังนั้นการช่วยให้เธอไปสบายจึงถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ผิดให้คิดว่าเป็นการสงเคราะห์เธอให้จากไปอย่างสงบก็แล้วกันจากนั้นคลิปกลับมานั่งคิดทบทวนที่บ้านและนึกถึงเรื่องราวเก่าๆในตอนที่เขาทะเลาะกับแอบบี้ตอนนั้นเธอเจอคลิปของทริสในโทรศัพท์ของตัวเองซึ่งเป็นตอนที่ทริสกำลังเปื้องผ้าขณะครางชื่อของเขาแต่สุดท้ายแอบบี้ก็ให้อภัยสามีแลกกับการที่คลิปต้องไล่เธอออกจากที่ทำงานและห้ามติดต่อกันดีขณะเดียวกันภาพในหัวก็ถูกแทนที่ในตอนที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับแอบบี้ซึ่งอาจเป็นผลจากการที่เขาเกิดความเครียดจนทำให้ตาฝาดไปจากนั้นคลิปก็ไปดูกับข้าวที่อุ่นไว้แต่ด้วยความที่ไม่ทันระวังจึงทำให้ไฟลวกมือของเขาจนแสบร้อนโดยคลิปที่โดนมันแค่นิดเดียวยังเจ็บปวดขนาดนี้จึงนึกย้อนกลับไปในตอนที่แอบบี้ถูกไฟคลอกทั้งเป็นว่าเธอจะต้องทุกข์ทรมานแค่ไหน เธอจะรู้สึกเช่นไรกับการที่ความร้อนแผดเผาไปทุกอนูรูขุมขนบนร่างกายขณะเดียวกันฝั่งของแอบบี้เกิดหัวใจหยุดเต้นกระทันหันหลังจากชีพจรดับดิ้นไปชั่วขณะวิญญาณของเธอก็หลุดออกจากร่างและเดินทางกลับมาที่บ้านส่งผลให้คลิปที่กำลังอาบน้ำอยู่ต้องตกใจให้กับภาพที่เห็นและคิดว่าตัวเองต้องเสียสติไปแล้วแน่ๆก่อนร้องไห้ราวกับรู้สึกผิดให้กับห้วงมโนความคิดและจากนั้นก็ปล่อยเลยตามเลยไปกับกามอารมณ์ที่พลุ่งพล่านส่งผลให้ทั้งคู่ร่วมรักกันอย่างเมามันแต่ขณะกำลังจะถึงจุดไคลแม็กซ์แอบบี้ก็เผยร่างที่แท้จริงนั่นก็คือตอนที่เนื้อเยื่อของเธอถูกทำลายจากไฟไหม้อีกฝ่ายตื่นตระหนกและกรีดร้องเหมือนหมาติดเตงแต่ท้ายที่สุดเมื่อหมอปั๊มหัวใจแอบบี้ให้กลับมาเต้นได้อีกครั้งก็เป็นเวลาเดียวกับที่ดวงวิญญาณของเธอกลับไปสู่ร่างที่นอนติดเตียงเช่นเดิมทิ้งให้คลิปจมอยู่กับความงุนงงของรอยไหม้ที่เกิดขึ้นบนร่างกายในบริเวณที่แอบบี้สัมผัสตัวเขารวมไปถึงช่วงล่างก็ผุพองด้วยเช่นกันคลิปจึงเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปเล่าให้ไอร่าฟังและแน่นอนนะมันยากที่จะทำใจเชื่อโดยทนายส่วนตัวบอกให้คลิปพักผ่อนให้เยอะเนื่องจากมันอาจเป็นผลพวงจากการที่คุณเห็นเรื่องกระเทือนใจมาหมาดๆหลังวางสายเป็นเวลาเดียวกับที่เสียงเคาะประตูได้ดังขึ้นปรากฏว่าแพมซึ่งเป็นแม่ของแอบบี้ได้เดินทางมาต่อว่าคลิปด้วยความโกรธแค้นตอนนี้ฉันรู้มาจากศาลแล้วว่าแกต้องการถอดเครื่องช่วยหายใจของแอบบี้ก่อนกล่าวหาว่าคลิปต้องการฆ่าลูกสาวของตนเพื่อฮุบเอาเงินประกันและทรัพย์สินทั้งหมดและฉันจะไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นแน่นอนส่งผลในเช้าของอีกวันข่าวได้ถ่ายทอดว่าแม่ของแอบบี้ได้แถลงการเปิดโปงความชั่วของลูกเขยตัวเองและป่าวประกาศว่าคลิปต้องการที่จะฆ่าแอบบี้เพื่อผลประโยชน์และต้องการผลักภาระออกไปให้พ้นตัวซึ่งเป็นการกระทำที่มีแต่หน้าตัวเมียเท่านั้นที่คิดได้ส่งผลให้มีกลุ่มคนที่สนับสนุนแยกจากกันเป็นสองฝ่ายที่ฝ่ายของคลิปมองว่าควรปล่อยเธอให้จากไปอย่างสงบเพื่อจะได้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอีกต่อไปและฝ่ายของแพมที่มองว่าคลิปคือคนชั่วช้าสามานที่เลือกทิ้งคนรักให้ตายจากไปเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนจากนั้นคลิปก็เดินทางไปที่คลินิกเพื่อทำงานตามปกติแต่เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นทำให้เขาไม่เป็นอันทำอะไรเวลาเดียวกันทริสที่มาดักรออยู่ก่อนหน้าได้เข้ามาอ้อนวอนขอให้คลิปเอาตัวเธอกลับมาทำงานอีกครั้งพร้อมกับขอแบ่งทรัพย์สินของแอบบี้หลังจากเธอตายไปเนื่องจากแอบบี้เป็นทั้งเจ้าของธุรกิจคลินิกและมีฐานะที่ร่ำรวยเป็นทุนเดิมดังนั้นทริสจึงใช้สิทธิ์เมียน้อยเรียกร้องเงินจากคลิปอย่างไรก็ตามเขาไม่มีอารมณ์พิศวาสในตอนนี้รวมไปถึงยังรู้สึกสับสนว่าตัวเองจะเอายังไงกับแอบบี้ท้ายที่สุดจึงย้อนกลับไปที่โรงพยาบาลพร้อมกับช่อดอกไม้แต่สิ่งที่เห็นคือแอบบี้กำลังถูกเลาะผิวหนังที่ตายแล้วรวมไปถึงบริเวณที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อออกทั้งหมดนั่นยิ่งทำให้เธอเปรียบเสมือนก้อนเนื้อชโลมเลือดที่น่าเวทนาก่อนเห็นภาพหลอนว่าแอบบี้กำลังจ้องมองเขาผ่านแววตาที่อาฆาตชายหนุ่มจึงรีบปลีกตัวออกไปด้วยความตกใจ จากนั้นไอร่าเดินทางมาพบคลิปเพื่อแจ้งให้ทราบว่าแม่ของแอบบี้คือตัวบ่อนทำลายที่อาจทำให้แผนการของเราต้องพังลงก่อนบอกว่าตนทราบมาว่าแอบบี้มีทรัพย์สินหลายสิบล้านดอลลาร์ดังนั้นหากคุณชนะคดีนี้ได้และมีสิทธิ์ในการครอบครองทรัพย์สินทั้งหมดของแอบบี้โดยชอบธรรมดังนั้นผมก็ควรได้รับค่าตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อเช่นกันทนายยังคงยืนกรานในคลิปเดินหน้ายื่นเรื่องถอดเครื่องช่วยหายใจเพราะผลประโยชน์ก้อนโตดังนั้นแผนของพวกเขาคือการให้คลิปออกแถลงการผ่านสื่อตามคำแนะนำของไอราที่บอกว่าหากกระแสสังคมเอ็นเอียงมาที่เขาก็ได้ช่วยทำให้คลิปมีความน่าเชื่อถือและดูเป็นผู้ชายที่แสนดีมากขึ้นดังนั้นเขาจึงป่าวประกาศต่อหน้าสาธารณชนว่าตัวเองจะต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของภรรยาให้ถึงที่สุดที่ได้ช่วยให้เธอหลุดพ้นจากสภาพเลวร้ายที่เป็นอยู่ จากนั้นทริสก็ได้กลับเข้ามาทำงานในตำแหน่งเดิมเนื่องจากหากคลิปปฏิเสธเธอจะออกมาเปิดโปงทั้งหมดว่าคลิปแอบคบชู้ซึ่งอาจทำให้เขาดูแย่ในสายตาผู้คนอย่างไรก็ตามในทุกๆเคสที่ทั้งคู่ปฏิบัติงานร่วมกันทริสก็มักจะจ้องมองเป็นเชิงเชื้อเชิญให้กลับมาร่วมเตียงกันอีกครั้งเวลาเดียวกันไอร่าก็โทรมาบอกข่าวดีผลออกมาว่าเขาเป็นฝ่ายชนะในชั้นศาลโดยศาลมีคำสั่งให้ถอดเครื่องช่วยหายใจภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงจากนั้นตัวของไอร่าก็เข้าไปหาแอบบี้เพื่อเยาะเย้ยและกล่าวขอบคุณที่เธอจะทำให้เขากลายเป็นเศรษฐีจากการกินเปอร์เซ็นต์ในการว่าความครั้งนี้แอบบี้ที่ดูเหมือนหูยังทำงานดีอยู่ก็จ้องเขม็งด้วยความพยาบาทจนทำให้ไอร่าต้องเดินออกไปด้วยความขนลุกต่อมาคลิปก็มาเยี่ยมแอบบี้เช่นกันและพยายามจูบลาเธอเป็นครั้งสุดท้ายเป็นเวลาเดียวกับที่ดวงตาของเธอเบิกโพรงและกัดริมฝีปากของเขาจนได้รับบาดเจ็บจากนั้นหัวใจของแอบบี้ก็หยุดเต้นแม้จะมีคำสั่งศาลให้ถอดเครื่องช่วยหายใจเธออยู่แล้วภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงแต่เพราะจรรยาบรรณของแพทย์คือการช่วยเหลือคนไข้ให้ถึงที่สุดดังนั้นการยื้อชีวิตผู้ป่วยจึงต้องดำเนินต่อไปเมื่อคลิปเดินออกมาข้างนอกเขาก็ได้พบเข้ากับแอบบี้ในรูปลักษณ์วิญญาณชั่วขณะหนึ่งก่อนที่เธอจะหายตัวไปอย่างปริศนาและย้ายมาปรากฏตัวที่ฝั่งของไอราที่กำลังเดินหาสัญญาณโทรศัพท์จนหลงเข้าไปในห้องสนามแม่เหล็กผลสุดท้ายคือแอบบี้เปิดสวิตช์ให้ห้องนรกแห่งนี้ทำงานทำให้เครื่องประดับที่เป็นโลหะทุกชิ้นที่อยู่บนตัวของไอราถูกดูดไปติดกับผนังห้องก่อนที่เธอจะปรากฏตัวออกมาในรูปลักษณ์ที่ไร้ผิวหนังชั้นนอกและใช้เพลิงการเผาร่างไอราทั้งเป็นจนตายคาที่คลิปที่ผ่านมาเห็นเหตุการณ์พอดีจึงให้การช่วยเหลือซึ่งก็พบว่ามันสายไปเสียแล้วส่งผลให้คลิปรู้ได้ทันทีว่าทุกครั้งที่หัวใจของแอบบี้หยุดเต้นวิญญาณของเธอจะหลุดออกมาสู่โลกความจริงเพื่อชำระหนี้แค้นดังนั้นเขาจึงไปขอร้องหมอเพื่อช่วยปั๊มหัวใจเธอให้กลับมาตอนนี้เขาเปลี่ยนใจแล้วเรื่องที่จะถอดเครื่องช่วยหายใจ แต่หมอแย้งและบอกว่าถึงแม้เราจะไม่ทำแบบนั้นแต่หากไม่มีคนบริจาคผิวหนังให้กับแอบบี้ภายใน สิบสอง ชั่วโมงเธอก็จะต้องตายอยู่ดีส่งผลให้คลิปไปขัดจังหวะการแถลงข่าวของแพมเพื่อบอกกับสาธารณชนว่าตนเปลี่ยนใจแล้วที่จะให้แอบบี้อยู่ต่อเนื่องจากเขายังทำใจไม่ได้และอยากอยู่ดูแลเธอไปชั่วชีวิตซึ่งเรียกร้องการบริจาคผิวหนังจากใครก็ตามที่กำลังดูอยู่ตอนนี้เพื่อให้แอบบี้มีชีวิตรอดต่อไปแลกกับค่าตอบแทนมหาศาลที่เขาจะให้เป็นรางวัล คืนนั้นขณะคลิปกลับถึงบ้านก็พบว่าทริสมาดักรออยู่เธอดื่มเหล้าจนเมาได้ที่และพยายามชวนคลิปไปร่วมเตียงด้วยแม้ว่าอีกฝ่ายจะรู้สึกแย่กับเรื่องของแอบบี้แต่เขาก็ยังหาความสุขให้กับตัวเองด้วยการปลดปล่อยราคะและมีสัมพันธ์สวาทกับทริสอย่างร้อนแรงจวบกระทั่งเวลาล่วงเลยไปจนตีสองทริสที่เกิดคอแห้งขึ้นมาจึงเดินลงไปหาเครื่องดื่มก่อนถ่ายรูปเป็นนางแมวยั่วสวาทส่งไปให้คลิปดูประเด็นคือในรูปนั้นปรากฏแอบบี้ยืนอยู่ข้างหลังเป็นเวลาเดียวกับที่เสียงกรีดร้องดังขึ้นชายหนุ่มจึงรีบวิ่งลงไปดูจนพบเข้ากับข้อความที่เขียนคำว่า skin ซึ่งแปลว่าผิวหนังคล้ายกับเป็นสัญญาณบอกให้เขาลงมือทำอะไรบางอย่างอย่างไรก็ตามทริสโผล่กอดคลิปด้วยอาการเสียขวัญอีกฝ่ายจึงทำทีปลอบโยนเธอจนเมื่อทริสเผลอเขาก็ใช้ของแข็งฟาดเธอจนหมดสติ จากนั้นก็พาร่างเหยื่อมานอนเปลือยเปล่าอยู่บนเตียงแพทย์โดยคลิปเตรียมที่จะย้ายผิวหนังของทริสไปให้แอบบี้ก่อนบอกหญิงสาวว่าตนเสียใจที่เธอจะต้องมีชีวิตอยู่ขณะที่เขาทำการผ่าตัดเนื่องจากการปลูกถ่ายต้องได้รับผิวที่สดใหม่ดังนั้นจึงจำเป็นต้องใช้ไนตรัสออกไซด์เพื่อให้เธอผ่อนคลายและไม่รู้สึกเจ็บปวดจากนั้นก็ดำเนินการลอกผิวหนังของทริสใส่ในกระติกน้ำแข็งแล้วขับรถไปที่โรงพยาบาลเพื่อมอบมันให้กับหมอโดยถนนที่เขามุ่งหน้าไปคือเส้นเดียวกันกับที่เกิดเรื่องในคืนนั้นคลิปจึงคิดย้อนกลับไปก่อนเกิดอุบัติเหตุตอนนั้นแอบบี้เผยว่าเธอท้องเลยคิดที่จะเลิกบุหรี่เพื่อลูกและเห็นได้ชัดว่าคลิปดีใจมากแต่หญิงสาวบอกว่าเธอจะไม่ให้สิทธิ์ดูแลลูกกับเขานั่นก็เป็นเพราะว่าคลิปแอบมีชู้กับเพื่อนร่วมงานส่งผลให้ทั้งคู่เกิดการทะเลาะกันขึ้นคลิปจึงละสายตาจากถนนซึ่งนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุในที่สุดและที่คลิปตัดสินใจอย่างใจเย็นที่จะไม่โทรเรียก เก้าหนึ่งหนึ่ง นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นคนจุดไฟเผาแอบบี้ด้วยตัวเองโดยใช้ไฟแช็กอันเดียวกันกับที่เธอใช้จุดบุหรี่สูบและกระทำลงไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบเพราะโกรธแค้นที่แอบบี้บอกเลิกเขาและกีดกันไม่ให้เจอลูกแต่อย่างไรก็ตามหลังจากลงมือและเห็นเธอทุกข์ทรมานรวมไปถึงลูกที่อยู่ในครรภ์ต้องพลอยตายไปด้วยทำให้เขายั้งคิดและรีบโทรแจ้งตำรวจในทันทีและสาเหตุว่าทำไมในช่วงที่ผ่านมาเขาจึงต้องการให้หมอถอดเครื่องช่วยหายใจนั่นก็เป็นเพราะว่าคลิปต้องการให้แอบบี้ตายไปพร้อมกับความจริง กลับมายังปัจจุบันคลิปมาถึงโรงพยาบาลพร้อมกับผิวหนังของทริสแต่ท้ายที่สุดมันก็สายเกินไปเนื่องจากแอบบี้จากโลกนี้ไปแล้วอย่างสงบคลิปปฏิเสธที่จะเซ็นเอกสารทุกอย่างที่หมอยื่นให้รวมไปถึงไม่สนใจมรดกที่จะได้รับหลังจากนี้ก่อนขับรถกลับไปที่บ้านอย่างคนหมดอาลัยตายอยากพร้อมกับทิ้งชิ้นส่วนศพของทริสลงในถังขยะเนื่องจากตัวเองรู้ดีว่าหลังจากนี้จะต้องเจอกับอะไรและเมื่อเขาก้าวเท้าเข้าบ้านแอบบี้ที่ยืนรออยู่หน้าประตูก็ได้เดินตามเข้าไปเพื่อสะสางเรื่องราวทุกอย่างซึ่งชะตากรรมของคลิปหลังจากนี้ก็จะต้องพบเจอกับความทุกข์ทรมานเฉกเช่นเดียวกับที่เขาได้ทำกับแอบบี้แล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ท้ายที่สุดหนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่ารักกันจนวันตายคือคำสวยหรูที่พูดง่ายแต่กลับทำยากกว่าที่คิดเพราะในวันที่ความรักถึงช่วงเวลาสุกงอมความหวานที่เคยมีก็จะเปลี่ยนเป็นรสขมเทียบได้กับสีสันสดใสที่ฉาบเคลือบบนรูปภาพในตอนแรกได้จืดจางซีดลงจนกลายเป็นสิ่งไม่น่ามองรำคาญลูกตาและอยากปาทิ้งลงถังขยะไปดังนั้นคำพูดที่เคยลั่นวาจาไว้ในวันแต่งงานว่าจะรักกันจนวันตายจึงกลายเป็นคำพูดแสนคลาสสิกที่โคตรโรแมนติกก็จริงแต่พอผ่านไปในช่วงเวลาหนึ่งคำคำเดียวกันก็มักจะกลายเป็นคำที่น่าคันได้เช่นกันเพราะหลายคนมักพล่ามไปเรื่อยแต่กลับทำไม่ได้ของเศษเสี้ยวที่สัญญาไว้นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนที่ไม่พูดแต่กลับพิสูจน์มันด้วยการกระทำซึ่งดูขลังกว่าแต่อย่างไรก็ตามการใช้ความรุนแรงกับคนที่เรารักคือการกระทำที่ยามเกียรติฝ่ายตรงข้ามเป็นอย่างยิ่งไม่ว่าคนผู้นั้นจะทำเรื่องผิดร้ายแรงแค่ไหนแต่เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินเขาผ่านการเตะต่อยหรือยิงทิ้งเพราะนั่นเป็นการกระทำของคนที่โง่เง่าเบาปัญญายกตัวอย่างเช่นถูกนอกใจแล้วตามไปชำระแค้นด้วยการฆาตกรรมซึ่งอาจได้ความสะใจก็จริงแต่ในทางกลับกันก็เป็นตัวเราเองที่ต้องสิ้นอนาคตไปนอนเกลือกกลิ้งอยู่ในคุกทั้งที่ในความเป็นจริงหากปิดตาข้างหนึ่งหรือเดินออกมามองภาพรวมด้วยความใจเย็นเรื่องมันก็จะง่ายขึ้นในทันทีเพียงแค่เลิกรากันเพื่อแยกย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเพราะในโลกนี้มีอะไรที่สร้างสรรค์และสนุกให้ทำอีกเยอะไม่เพียงแต่ลดเรื่องการสูญเสียอีกด้วยแต่ยังเป็นการถนอมน้ำใจของคนที่เกี่ยวข้องรอบตัวเราซึ่งก็หนีไม่พ้นบุพการี แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ Right to Die ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ หกจุดสาม คะแนน หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ